สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่พบกับผมนะครับ จิ๋วช่อง SheepJar Channel แล้วในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter World Iceborne นะครับ จากเมื่อคลิปที่แล้ว ไม่ใช่ดิ จากเมื่อคลิปที่แล้ว ไม่ใช่คลิปที่แล้วปะเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยที่ผมไปจัดการในเจ้ามอนสเตอร์ตัวม่วงนะครับ ผมก็ไปจัดการในเจ้าตัว Thorn Taker มานะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมที่อยากให้ผมจัดการตัวม่วงน่ะจะจัดการอะไร ผมก็เลยจัดการในเจ้านี้มาเลยไอ้เจ้าทอน Thorn Taker พวกนี้ แต่ว่าคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้ผมจัดการในตัวม่วงก็คือไอตัวนี่ครับไอตัว Bazelgeuse มังกรบินทิ้งระเบิดตัวนี้ ซึ่งผมก็จะมาจัดการมันในครั้งนี้ให้กับคุณผู้ชมดูนะ No Tomorrow for Blue Rubber เนี่ยเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะ อุปกรณ์ผมก็จะใช้เป็นอุปกรณ์เซตเดียวกันกับที่ผมใช้กับคลิปที่แล้วแหละครับ แต่ว่าผมจะต่อให้มันหน่อย ผมจะเอาแว่นออก นี่ครับผมจะไปแค่นี้ไม่ใส่แว่น Defense ผม สองร้อยแปดสิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าใส่แว่น Defense ผม สามร้อยห้าสิบสาม Defense ผมหายไป เจ็ดสิบ อันนี้มัน เจ็ดสิบสอง Defense ผมหายไป เจ็ดสิบสอง ตีติดคิดน้อยลง แล้วผมก็จะต่อให้มันอีกคือ ผมจะจะไม่ใช้อาวุธที่ผมถนัดนะครับ ในภาคเนี้ยที่ผมเล่นอ่ะ ผมเล่นดาบใหญ่เป็นหลักใช่ไหมครับ ผมจะใช้ดาบคู่นะซินตัวนี้ ผมเห็นคนเขาใช้ดาบนี้กันเยอะมากเลยนะ ดาบดาบคู่ซินเนี่ย ผมก็เลยอยากใช้บ้างดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แล้วมันก็เท่ด้วยครับ เนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นกรงเล็บนะฮะ Ignition Bible เก็บไปก่อน ผมอาจจะต้องปรับ skill หน่อยนะ เนี่ย พอไม่มี พอไม่มี Ignition Bible แล้วอ่ะ ผมไม่มีรูเลยครับ พอไม่มีหมวกผมก็ไม่มีรูด้วย Elementless อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น Awaken หรือเปล่า ต้องปรับหน่อยนะ Anti Blast ต้องใช้ Protection ต้องใช้แล้วก็ใช้ไอตัวนั่นอีกหน่อย Vitality เอา Vitality ไปสองเลยครับ Protection นี่มันเสี่ยงดวง ใช้ Vitality ชัวร์กว่า เอา Vitality สองอัน Anti Blast Anti Blast ก็ดีนะ เพราะเราโดนระเบิดบ่อยอยู่แล้ว ส่วนผ้าคลุมมี Awaken ไหม แต่ว่า Awaken ไฟก็ไม่ค่อยแรงหรอก เอาเป็น เค โอ ไม่ได้ใช้ เอาเป็น Elementless ไปแล้วกัน โจมตีไร้ธาตุแรงขึ้น Flight Flight นี่เหมาะกับการกระโดดโจมตีนะ ก็เปลี่ยนดีไหมอืม เปลี่ยนเป็น Elevation ดีกว่า ต่อไปก็มากินข้าวแมวก่อนนะ ก่อนที่จะออกไปก็เน้นโจมตีไปเลยอ๋อ แล้วก็ของอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต้องเอาไปสำหรับสายดาบคู่นะ ก็คือ Dash Juice ผมต้องทำ Dash Juice เพิ่มก่อน Dash Juice นี่จะทำให้เราใช้ Stamina น้อยลงนะ ในการทำ action ต่างๆ โอเค พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ มา กิน Armor Skin ก็ เอ๊ะ ไอ้นั่นผมหมดเหรอ ไอ้ตัวเพิ่มพลังโจมตีผมหมด เดี๋ยวผมขอทำหน่อยนะ ตัวเพิ่มพลังโจมตี Demon Duck อ่ะ สไลด์หมด Demon Duck มา โอเค นี่กินแล้วเก็บเข้าไป Demon Duck มาเม็ดเดียว เอ่อ อยู่ไหม ไม่อยู่นะ ผมต้องหารอยเท้ามันก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ เหมือนว่ามันจะมาลงจอดตรงนี้ปะ อ่ะ มันลงจอดตรงนี้ เสียงระเบิดมันมาแล้ว กินทูดิ้งหน่อยนะ เข้าไปในพื้นที่ลาวา เราต้องกินเครื่องดื่มเย็นๆ อ้าว ไม่โดน อื้อหือ ซัดเลย โอ้ย รุนแรง พยายามซัดเข้าไปที่ขาของมันนะครับ ขาของมันอ่ะจะเป็นจุดอ่อนของไอตัว Bazelgeuse มันล้มง่ายมากเลย แค่เราซัดขามันแบบรัวๆน่ะ อืม โดนพ่น โดนพ่น ไม่เป็นไร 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 เก็บดาบรี stamina ก่อนครับ การเล่นดาบคู่นี่ stamina ถือว่าสำคัญมากเลยครับ เพราะว่าการเปิด Demon Mode อ่ะ มันจะกิน stamina เราเราลงไปเรื่อยๆนะ ของตรงนี้นิดนึงนะ จะได้ไม่เกะกะลูกตาเวลาสู้ บินบินบินเอาเอาบิน เอ้ยเตรียม Flash Pod เอ้ยไม่มี Flash Pod นี่ไม่เป็นไร นี่ครับตอนนี้มันกำลังจะไถมาเราต้องหลบให้พ้นระยะปีกมันด้วยนะถ้าอยู่ในระยะปีกมันเราก็จะโดน damage เหมือนกันซัดเข้าไปที่ขาครับ เน้นซัดขา กระเด็นกระเด็นกระเด็น กินยาก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกินยานิดนึง โอ้โหซัดกระเด็น มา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  เอ้าโดนไอ้นั่นพอดีโดนไอ้ลาวาระเบิดใส่พอดี เนี่ยซัดขาครับ แล้วแล้วมันจะล้มอย่างนี้ล้มล้มอย่างนี้เราก็เข้าหน้า ตัดคอมโบ อะไรนะ เบดแดนเข้าหน้าชุดชุดหนึ่ง เฮ้ยเอ้ยตายแล้วโอ้ยพ่นไฟใส่ เดี๋ยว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  โอเคโอเคกินยากินยากินยาให้ กินยาให้เลือดเต็ม ร้องบ่อยตัวนี้ มามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคสวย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  สไลด์เข้าไปที่ขา อือหือมันร้อง อ่ะช่างมันปล่อยมันบินหนีไปก่อน เอ้าลืมกินไอ้พวกบัฟ นั่นบัฟนี่ กินยา กินยา ออเดอร์ มา มารอมารอมาตอนจังหวะที่มันใช้ท่าใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเราก็ ไปซัดที่ขามัน เบดแดนก็ไปชุดชุดชุดหนึ่ง เป็น โอ้ยระเบิดระเบิด หลบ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  นี่ครับซัดขามันมันก็ล้มอีกแล้วจังหวะนี้เราก็ใส่ damage Blade Dance ได้รัวๆเลยครับ เข้าหน้าก็ได้โอ้โหจะจะอืมจะใช้ท่าสุดๆเท่ของดาบคู่ซะหน่อย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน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 ทางนี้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 โอเค โอเคได้หลายชุดอยู่ มี stamina ก่อน ล้มอีกแล้วเนี่ยไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เล่นหางมันเลยก็ได้อย่างนี้ โอเคหางขาด อือหือเกือบตาย กำลังซัดไอตัวเบดแดนซะหน่อย หลบ เปิดช่องว่าง พัดต่อไม่รอแล้วนะ โอเคโอเคโอเครอก่อนรอก่อน เฮ้ย stamina หมดขอดื่มแดชจุยก่อน โอ้ ไอ้เจ้าตัวนี้มันมารบกวน โอเคแดชจุยเรียบร้อย กินยาก่อน เข้าหน้า เฮ้ยระวังระเบิดอือหือเกือบตาย มันเป็นอย่างนี้ครับเวลาผมกดใช้ Demon Mode อ่ะผมติดไปกดตัว shift ซึ่งมันจะวิ่งแล้วเวลามันวิ่งอ่ะมันจะเก็บดาบ ก็เก็บเปิดเก็บเปิด Demon Mode อยู่นั่นแหละครับ ไม่เป็นอันจบอันสิ้น เอ่อ บัฟยา กินเม็ด Adamantite Seed มาแล้ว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  โอ้ย พื้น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 ยุบอ่าบินบินบิน ไม่บินไปไหนเนี่ย มันก็ต้องบินมาแล้วมั้งนะ เอ้ามันไปสู้แมปนั้นเฉยเลย มาแล้ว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  โดดหลบ อย่างนี้ เปิด Demon Mode วิ่ง โอ้ยไม่ใช่ รอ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 มันใช้ท่าหนักๆแล้วเราก็ พัดเข้าไปที่ขาครับ โอ้ยมันร้องมันร้องมันร้องขัดจังหวะ ไอ้ย่ำ อืมหลบได้หลบได้ โอ้โหโดนระเบิด กินยากินยากินยา ไอ้ Max Potion ผมผมหมดนี่ ไม่มี Max Potion หรอฮะ เออ Mega Nutrient อ่ะยังมี Max Potion อยู่โอเค อ่ะใกล้ตายละ โอ้โห เราหลบก่อนอ๋อได้ละเราก็กลับไปที่จุดนี้ เดี๋ยวเราจะตามไปจัดการมันที่รังนอนของมัน ไม่ใช่แคมป์นี้นี่ ต้องไปแคมป์นี้ Item Box Capture ก็เอาเป็น ระเบิดเมกาไปแล้วก็ ประมาณนี้นะจริงๆแล้วจะจับเป็นก็ได้นะหรือว่าจะให้ผมฆ่า อืมฆ่าก็ฆ่าได้นะแต่ผมว่าจับเป็นดีกว่าครับไม่มีอะไร เอ๊ะหรือว่ามันยังไม่ใกล้ตายแต่เมื่อกี้มันกระเปกกระเปกแล้วนะแต่ว่าไอตัว สัญลักษณ์บนหัวมันอะมันยังไม่นั่นเลยนะ สัญลักษณ์ไอตรงไอคอน minimap อะมันยังไม่ขึ้นรูปหัวกะโหลกเลยนะ เนี่ยมันมานอนอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าเพื่อความชัวร์ผมใช้ระเบิดก่อนดีกว่า เบิดเมกะบอม สองลูกนะก็วิธีการที่จะปลุกมันก็คือ ตีปกติเลยครับ เราไม่มีชาร์จดาบใดๆทั้งสิ้นเราก็ตีปกติอ่ะ วันนี้ได้โอกาสโอ้โหมัน มันสไลด์มัน โดดลงมา จับ เบดแดนใส่หน้า กระเด็นกระดอน โอ้หามาช่วยไว้ เอ๊ะกิน Max Potion เหมือนว่ามันยังมันยังไม่ใกล้ตายนะครับเนี่ย เอาล้ม แบบเดิมครับซัดหน้า อืมเกือบโดนมันเป่าไฟใส่ นี่ครับถ้าไม่ตายอ๋อเอ้ยทำไมมันมันไม่ใช่ถ้าถ้าไม่ตายของไอตัวดาบคู่ฮะอันนึงอันนึงอันนึง ผมขอใช้ถ้าไม่ตายตัวดาบคู่ให้ดูก่อน ไม่ได้ฮะ ร้อยมันลงไปชั้นล่างอ่ะอุ้ยจะจะตายเอาแล้วเนี่ย ตายจริงๆ เล่นมากไปหน่อยตายเลย โอเคตายแล้วก็ กินในนี่ครับถ้าเกิดว่าเราตายแล้วเรามากินไอตัว Easy Ration นะเพราะว่าอาหารเรายังกินไม่ได้อ้าวกินได้แล้วนี่อ่ะสมมติว่าเราตายเร็ว แล้วเรายังกินอาหารไม่ได้ครับให้กิน Easy Ration Stamina มันจะเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบก็คืออันละยี่สิบห้ากินสองอันก็เพิ่มมาเป็นห้าสิบครับ ก็จะช่วยทำให้เรา มี Stamina ที่ยาวขึ้นได้ เอาละปีนขึ้นไปจัดการมัน เอ้ามันหลับอีกแล้วนี่ คือยังไงคือมัน มันใกล้ตายเต็มทีแล้วมั้งเนี่ย อื้อหือเกือบตาย จังหวะที่มันกำลังเล่นท่าอะไรเราเข้าไปไม่ได้เราก็กินยาไปก่อนครับเลือดเต็มๆเข้าไปครับเพราะตอนนี้ defense เราน้อยมาก อื้อหือใช้ท่าใหญ่ไม่ได้เลยอะต้องค่อยๆ เมื่อกี้ผมนอนอยู่เฉยๆครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการเอาตัวรอด คือเราต้องรอให้มอนมันใช้ combo อะไรจนเสร็จหมดก่อน หรือว่าเราเห็นว่ามันพร้อมแล้วนะ ตรงเนี้ยเราลุกได้แล้ว เราค่อยลุก เพราะเรานอนอยู่เฉยๆอะเราจะเป็นอมตะ อืม ผมชอบไปกดใช้ตัวแบต Blade Dance พร่ำเพรื่อนะ Blade Dance มันใช้แล้วมันหยุดไม่ได้สิ แล้วเวลาหยุดไม่ได้ปุ๊บโดนระเบิดไอ้ Bazelgeuse เล่นงาน ต้องใจเย็นๆหน่อยละ ค่อยๆตอด damage ไปเรื่อยๆดีกว่า ท่าใหญ่เก็บไว้ใช้ตอนที่มีจังหวะดีๆก่อน ระเบิดก็เยอะเหลือเกิน อืม พูดไม่ทันขาดคำว่าจะเก็บไอ้ Blade Dance เอาไว้ใช้ตอนที่จังหวะดีๆ เมื่อกี้เผลอกดใช้ไปอีกแล้วครับ อืม นี่ผมไม่ได้กินแดดจุยไปด้วยนะเนี่ย stamina หมดอย่างไวเลย โอ้ ระเบิดลูกเมื่อกี้เกือบตาย กินก่อนใจเย็นๆ ค่อยๆเล่น ข้างหน้ามันมาผมจะใช้แพลตฟอร์มใส่หน้ามัน เอ้า มันลงเลย เรียบร้อย อืม นี่ผมก็เล่นดาบคู่ครั้งแรกเลยนะ จังหวะอาจจะค้าๆเขินๆหน่อย เพราะว่าไม่รู้ step แต่มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ผมก็พอจะรู้ปุ่มกดบ้าง ถ้าเกิดว่ากดคลิกขวามันจะเป็นการ dash เข้าไปฟัน กดสองปุ่มพร้อมกันจะเป็นใช้ท่า Blade Dance นะ ก็อะไรประมาณนี้ และไอ้ตัวนี้ผมรู้จุดอ่อนมันก็คือเล็งโจมตีที่ขาครับ มันจะล้มง่าย อืม นี่ครับ ท่าที่ผมใช้ก็มีแบบนี้ครับ แป๊บนึงนะ เอาดาบก่อน นี่เปิดอย่างนี้ เปิด Demon Mode แล้วก็กดสองปุ่มพร้อมกัน อย่างนี้ครับ จะกลายเป็น Blade Dance Blade Dance มันหยุดไม่ได้ครับ มันฟันแล้วฟันเลย แล้วไอ้เกจแดงๆใต้ดาบคู่นั้นมันคืออะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็นี่ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ ดาบซิน rank แปด อันนี้ทำได้ตั้งแต่ high rank ไม่เอาแว่นมาครับ ผมลืมใส่แว่นมา แล้วก็เซตเดิมเลย เซตเดิมกับที่ผมใช้เมื่อคลิปที่แล้ว ส่วน skill ก็มี Critical Eye สี่ Health Boost สอง Weakness สอง Alligator สอง Blast Resistance หนึ่ง Evade Window หนึ่ง แล้วก็ Quick Shift นะครับ Health Boost ยังไม่เต็มเลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ กับการเล่นจัดการไอ้เจ้า Bazelgeuse สีม่วงนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมานะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ หางมาสี่หางมาทำบื้อ ฆ่าตัวเดียวได้สี่หาง